น้นๆ ขูดลังชื่อใดเลยสิเนี่ยมือฉั
นักลูกนักตกใส่ตีนได้ลูก
นกันหรอช่วยนะช่วยแม่ช่วยแม่
พี่น้องมือ ดำปี้ๆเลย
ยังไงนะ ยังไงเต้นเองมาแบบชุดกระวันเด้อจ้ารอชมคลิปกันได้เด้อจ้าสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนค่ะพบพอกับแม่น้องสตาร์ทอีกแล้วเด้อจ้าเช่นเคยคือเก่าเนาะค่ะหมู่เจ้ากะยาสิพึ่งเบื่อหนาข่อยสากลาวก็มาหอดแล้วถึงเวลาหมู่เฮาต้องมาเฮ็ดข้าวต้มค่ะเพราะดารุเลียฮอมันเต้นนะไม่มีใครอยู่เลยนะดิฉันก็เลยต้องขูดบักพร้าวมื้อนี้เฮ็ดเตรียมตัวกับโดงก็โดงเด้อเพราะแวก็ตึมนึกก็ธุระได้สนหนาววิเลดอลฮอนะก็แต่เองลังชื่อใดลังมะพร้าวแก่คอยก็สิประมาณหาหน่วยค่ะพี่น้องหาหน่วยนี่
วัน เด้อ ค่ะ นะ มื้อนี้ เนาะ
เนื้อเน้นๆ ขูดลังชื่อใดเลยสิเนี่ยมือฉันนี่ระอามจะนับก็เลยคือต้องทำวันนี้ถ้าว่ามื้ออื่นนี่เฮ็ดนี่คือแบบว่าคือสิวุ่นวายค่ะเฮ็ดกันสองคนนะจ๊ะ วุ่นวายแต่ขนาดเฮ็ดกันสองคนมื้อนี้เด้
ค่ะ
ก็ยังวุ่นวายแฮงลูกชายก็พ่อลูกชาย เป็นตะเมื่อยค่ะกว่าจิแล้วกว่านางรวยเนาะ ลองชื่อใดลองระบมแต่ก็ยังมีคนช่วยแม่อยู่นะ
แต่
ช่วยวุ่นวาย <laughs> ช่วยวุ่นวายจริงๆมาเบิ่ง
เซ่เซ่เซ่ พอลูกพ่อ พอแล้วพอแล้ว นักลูกนักตกใส่ตีนได้ลูก เก่ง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 ตบมือตบมือหมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้ว ตบมือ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  เย้อาตาเอามาไหวหลายหน่วย อืมหายเงียบเงียบหันมาหันมา
หลังจากที่เฮาขูดกะทิไปเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยพาบักพร้าวต่อบัดทะเนอาเยิงก็สิพาถือขนมบักตาลกาบโดงกำรวยเงยเต้มือโกนกันหรอ ช่วยนะช่วยแม่ช่วยแม่กราบด้วยแม่เธอสะใดก็จะทำตามแม่นะ แม่ผ่ามะพร้าวก็จะผ่าแม่แต่จริงไม่ได้ผ่ามะพร้าวนะจะตีหัวแม่ค่ะสี่ละมีลูกเฮ็ดหยังก็ยากเฮ็ดหยังก็แม่น้องสตาร์ก็เลยคิดว่าวันนี้ผ่ามะพร้าวพรุ่งนี้ทำขนมห่อข้าวต้มถ้าว่าผ่ามะพร้าวสะแอกนี่กาบดงสะแอกนี่ได้กำรวยคือถอยแล้วก็ปวดตับกว่าสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ลูกตีหัวไปหลายเทื่ออยู่ก็เจ็บหลายเทื่ออยู่
จั่ง
<laughs> โอ้ยคุณลูกขาถอยเนี่ยค่ะแม่ผลของเรากำลังมาแล้วทำอะไรเสร็จเรียบร้อยมาซอยค่ะแต่เรากับเมื่อยแม่นี่ก็จองไว้รวยเรือนกับมาช่วยเนาะเปลี่ยมเปลี่ยมแม่น้องสตาร์ทก็ห้อมนักออกกำลังเลยได้นี่หมดแรงไปแล้วทั้งขูดทั้งผาดูออกกำลังเลย
แต่
เบิ่งค่ะพี่น้องมือ ดำปี้ๆเลย เจ็บหมดเลย สิบสองหน่วยค่ะ ทั้งหมดสิบสองหน่วย สุดยอด เจ็บมือค่ะ มีแฮง
สุกีเดอร์แม่น้องสตาร์ทมะพร้าวเนี่ยมันก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนเนาะค่ะแต่มันไม่ถึงกับอ่อนมากเนาะ อ่อนที่คิดว่าเธอขนมบ้านนะเธอนมบ้านนะส่วนตึกนี่น่าจะมาเพิกกับพร้าวมาเพิกเด้อมะพร้าวน้ำหอมได้นี่มอมปุกีก็มาช่วยเตียดมาน้องเนาะเพราะว่าแม่น้องสตาร์ทก็ชื่อใดให้เนาะกีก็มาช่วยเนี่ยแต่ก็
เป็นยัง
กีก็ซ่อนเก่งนะพวกเราก็จะขูดแบบกระต่ายไปด้วยแล้วก็ขูดมือแบบนี้ไปด้วยเพราะว่า ส่วนมากถ้าขูดแต่มือมันเป็นเส้นยาวๆสีโบจะงานเนาะ จะไม่ค่อยอร่อย ถ้าขูดแบบเอากระต่ายขูดเนี่ยเวจะงันนะจะงันเต้นเองมากแบบชุดกระต่ายวันนี้ก็จบคลิปซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องคะคลิปพรุ่งนี้ต่อไปก็จะเป็นการห่อข้าวต้มห่อขนมเด้อจ้ารอชมคลิปกันได้เด้อจ้าพี่น้องอู้ยสอนี่ชื่อดาวเฮ้ยไม่เอาบางโปนเอ้ย
มากกว่า